ใครชื่นชอบการดื่มกาแฟต้องฟังคลิปนี้เลยครับ หมอหมีจะมาแนะนำ3วิธีดื่มกาแฟให้ได้ประโยชน์และดีต่อสุขภาพนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ กาแฟเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมของคนทั่วโลกเลยนะครับ ซึ่งคนไทยเนี่ยก็ชอบดื่มกันมากเลยครับ บางคนดื่มเพื่อความอร่อย หรือว่าบางคนเนี่ยดื่มให้เราตื่นตัวสดชื่นตลอดวันนะครับ แต่หมอต้องบอกก่อนนะครับว่าการดื่มกาแฟเนี่ยถ้าเราดื่มผิดวิธีครับอาจจะทำให้เสียสุขภาพได้ แต่ถ้าเราดื่มถูกวิธีครับก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆในการดื่มกาแฟครับว่าดื่มอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพให้เราได้ประโยชน์จากกาแฟนะครับถ้าอยากรู้กันแล้วนะครับมี 3 วิธีด้วยกันครับถ้าอยากรู้กันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 ดื่มในปริมาณที่เหมาะสมนะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับส่วนประกอบสำคัญของกาแฟนั่นก็คือคาเฟอีนนั่นเองครับคาเฟอีนมีฤทธิ์ในการกระตุ้นประสาททำให้เราสดชื่นกระปรี้กระเปร่าสามารถทำงานได้ตลอดวันนะครับแต่การที่เราบริโภคคาเฟอีนมากจนเกินไปก็จะทำให้เสียสุขภาพได้เช่นกันนะครับปกติแล้วหมอจะแนะนำครับว่าเราไม่ควรบริโภคคาเฟอีนเกิน 400 มิลลิกรัมต่อวันนะครับดังนั้นนะครับกาแฟที่เราไปซื้อตามร้านค้านะครับไม่ว่าจะเป็นลาเต้คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่นะครับก็จะมีตัวคาเฟอีนโดยเฉลี่ยครับอยู่ประมาณ 100ถึง150 มิลลิกรัมนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าไม่ควรดื่มกาแฟเกิน 4 แก้วต่อวันนะครับเพราะว่าถ้าเกินนี้เกิน 400 มิลลิกรัมไปแล้วก็จะทำให้ส่งผลเสียต่อร่างกายของเราได้และนอกจากนี้สำหรับคนที่มีโรคกรดไหลย้อนหมอแนะนำว่าควรดื่มให้น้อยกว่านี้นะครับเพราะว่าถ้าดื่มเยอะๆแล้วคาเฟอีนจะไปกระตุ้นทำให้กรดไหลย้อนมากขึ้นได้นะครับและถ้าจะดื่มแนะนำว่าให้ดื่มหลังอาหารเช้าไม่ควรดื่มตอนท้องว่างครับก็จะเป็นการกระตุ้นกรดไหลย้อนได้เช่นกันและนอกจากนี้ครับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะครับควรดื่มในตอนเช้าเท่านั้นนะครับพวกกาแฟไม่ควรดื่มเลยเที่ยงครับเพราะถ้าเลยเที่ยงมาแล้วอาจจะไปกระตุ้นประสาทเราทำให้เรานอนไม่หลับได้ตอนกลางคืนนะครับดังนั้นนอกจากปริมาณที่เหมาะสมแล้วควรดื่มในเวลาที่เหมาะสมด้วยครับข้อที่ 2 ปรุงให้น้อยนะครับข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับตัวกาแฟส่วนใหญ่ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับแต่ตัวที่ปรุงลงไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลนะครับพวกครีมเทียมคอฟฟี่เมดใส่นมนมข้นอะไรต่างๆลงไปเยอะแยะมากมายในการปรุงแต่งนะครับตัวนี้อาจจะมีปัญหาได้ถ้าเราใส่น้ำตาลเยอะนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงได้ทำให้อ้วนลงพุงได้นี่ก็อาจจะไม่ดีนะครับหรือว่าพวกครีมเทียมต่างๆที่มีไขมันทรานอยู่หรือว่าไขมันอิ่มตัวอยู่ก็จะไปสะสมตามร่างกายแล้วก็สะสมตามเส้นเลือดของเราทำให้ LDL ไตรกลีเซอไรด์หรือว่าไขมันในเส้นเลือดพุ่งกระฉูดได้นะครับก็เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจต่างๆตามมาอีกนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่า กาแฟเนี่ยนะครับถ้ารับประทานเป็นกาแฟดำได้ก็จะดีที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าจะปรุงนะฮะก็ปรุงน้อยๆครับเติมน้ำตาลน้อยๆครีมเทียมน้อยๆเติมนมน้อยๆก็จะดีต่อสุขภาพมากกว่าครับข้อที่ 3 ค่อยๆจิบกาแฟนะครับหลายคนนะครับเวลาดื่มกาแฟดื่มพรวดเดียวหมดเลยแบบนี้อันนี้ไม่เอานะครับเพราะว่าจะทำให้เราดื้อต่อคาเฟอีนได้ครับเราจะเคยเห็นนะครับว่ามีหลายคนเนี่ยบางทีตอนแรกนะครับดื่มแค่แก้วเดียวก็สดใสแล้วสดชื่นแล้วแต่เวลาผ่านไปนะครับผ่านไปสักพักระยะหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องดื่มเป็น2แก้ว3แก้ว4แก้วถึงจะสดชื่นอันนี้แหละครับมีภาวะดื้อต่อคาเฟอีนครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าวิธีแก้นะครับไม่ควรดื่มพรวดเดียวครับควรค่อยๆจิบไปเรื่อยๆนะครับจิบไปประมาณสัก10นาที15นาทีครับก็จะช่วยลดนะครับภาวะการเกิดดื้อคาเฟอีนได้นะครับดังนั้นลองไปทำดูอย่าดื่มพรวดเดียวหมดนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ชอบดื่มกาแฟดำอยากดื่มกาแฟ 3 in 1 แต่ไม่เสียสุขภาพหมอแนะนำกาแฟหมอหมีเลยครับเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพครับกาแฟหมอหมีเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพไม่มีน้ำตาลใช้ความหวานจากหญ้าหวานใช้ครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าวไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลคนที่เป็นเบาหวานไขมันความดันสามารถดื่มได้ครับนอกจากนี้กาแฟหมอหมีได้รับเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพจากองค์การอาหารและยาของกระทรวงสาธารณสุขดังนั้นมั่นใจได้ถึงคุณภาพและความปลอดภัยครับที่สำคัญมีรสชาติหอมอร่อยกลมกล่อม1กล่องมี10ซองใครสนใจคลิกตะกร้าด้านล่างหรือว่าดูรายละเอียดในคอมเมนต์ได้เลยครับสรุปนะครับ3วิธีดื่มกาแฟให้ได้ประโยชน์และดีต่อสุขภาพว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่1ครับดื่มในปริมาณที่เหมาะสมวันหนึ่งไม่ควรดื่มเกิน4แก้วต่อวันนะครับต่อมาข้อที่2ครับปรุงให้น้อยใส่น้ำตาลให้น้อยครีมเทียมใส่นมให้น้อยนะครับดื่มเป็นกาแฟดำก็จะดีที่สุดครับต่อมาข้อที่3ครับค่อยๆจิบกาแฟประมาณ15นาที20นาทีขึ้นไปก็จะช่วยป้องกันภาวะการดื้อคาเฟอีนได้นะครับแนะนำเลยครับใครที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้หมอลงคลิปทุกวันเลยครับสามารถกดติดตามไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะครับถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย